สวัสดีครับพี่น้องครับ พบเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับในช่องชีวิตง่ายสายลูกทุ่งกับผม วันนี้พามาสูบปลาบ่อเหมือนเดิมครับผมบ่อที่สองครับหลังจากเมื่อวานสูบไปละบ่อหนึ่งนะครับวันนี้เป็นบ่อนะบอดกับผมกับทีมงานเดิมแล้วกับผมครับ เมื่อวานสูบไปก็ได้หลายอยู่เป็นปลาไหลซะเยอะเลยครับ มาดูกันว่าบ่อนี้จะเป็นปลาอะไรกับผมแต่ก็เห็นว่าปล่อยปลานิลไว้ด้วยหลายอยู่ครับผมครับปลาไหลก็มีครับผมครับ ทีมงานเดิมครับพี่น้อง สายฮาสายม่วนนะครับ <laughs> นี่ครับบรรยากาศครับผม บรรยากาศครอบครัวพี่น้องญาติเครือญาติครับผมครับ สูบปลากัน ช่วงปีใหม่ครับผมกินเทศกาลปีใหม่
พอความจะไฟใจอ่อน
กินข้าวเที่ยงครับพี่น้องรอบ่อแห้งครับ โอ้ วีตำตีนไก่นี่นี่นะโอ
ไปไปไว้ดีๆนะคน้ เอ้ยใครกินข้าวแล้ว
<laughs> กินต้มไก่กันครับผมรอบ่อแห้งครับผมครับ
ไปปั๊ม ต้มไก่ครับ อ้อม อ้อม
มาสูบปลาจะกินต้มไก่ <laughs>
ทางไหน
เนื่องจากในบ่อมีต้นไม้ครับผมว่าจะเอาตุกตุกอีแตนมาลาก ต้นไม้ขึ้นครับ เอาเชือกมัดลากขึ้นเลยครับผม อ๋อผมนึกว่าตะลากต้นไม้ที่แท้ลากยาครับผมครับ เอาออกทีละเวิงทีละเวิงเลยครับผม อยากขนครับ เอาเชือกมัดมัดมัดแล้วก็ หลดอีแตนดึงขึ้นเลยครับผม
เอาพัดพัด เอาพัด
อุ้ย <laughs> โอ้ยดึงไม่ขึ้นครับ หนัก แล้วอุ้ย ขาด <laughs> ขึ้นขึ้นกระยุบเลย <laughs> เดี๋ยวมัดไม้ครับ <laughs> ลุด <laughs> กำลังช่วยกันเอายาขึ้นครับผมอย่าหนาหนา น้ำก็ยังไม่แห้งครับ เยอะกว่าที่คิด <laughs> น้ำ โอ้โหสายลุยสายลุย
ชีวิตลูกทุ่งอ่ะมีมีการพัฒนา
นี่สุดยอดครับผมอุ้ย
ลองมาดึงเอาปั๊มร่วมกันนี่แหละ
นะบอสครับวันนี้เป็นพระเอกเลยนี่ เพื่อนหมดละ <laughs> โห ได้สีกเดียวอยู่เลยพี่น้องเหลืออีกนี่นู่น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  ต้นไม้ก็หลายต้นไม้ต้นไม้ทำยังไงดีจ้ะนี่ หรือไม่เอาคืนนี้ไว้งี้นะ นะครับดึงยาขึ้นครับ ครับค่อยๆเอาขึ้นทีละนิดทีละนิดครับผม เดี๋ยวก็มดน้ำมาแห้งพอดีแล้วครับจะได้จับปลากัน
ลูกต้องแก่มา
โอ้นี่ครับ ทีมงานสายลุยครับผม กำลังสอดเชือกมาจากทั้งน้ำบอดสอดมาทั้งหมด ลุงแมวรับครับ
เอายัง
ทีมงานสายลุย
ว่าจะคุยกันเรื่องปลาอยู่ข้างล่างเลย
โอ้ ยมาแล้ว โอ้ยงานนี่งานนักกับบอลนี่งานนักเลย จ้าจ้าโอ้ครับครับขอบคุณครับ
น้ำน้ำน้ำ
<laughs> น้ำน้ำเสิร์ฟน้ำครับผมครับ <laughs> จะท้ายไม่ได้ครับ <laughs> เอาฮึบหุยเลยหุยครับผม นะครับโอ้ยทีมงานเราเครื่องมือครบครันครับผม เคลียร์ทางครับต้นกับเศษขวางทาง เรียบร้อยแล้วพี่น้องงานเอายาขึ้นโอ้โหกินเวลาไปสักสองชั่วโมงได้ <laughs> แต่น้ำเหลืออีกนิดนึงครับ ฝากับจักยังไงดูนั่นยังไม่เห็นตัววิ่งสักเท่าไรเลยนี่ เอาดีสักหน่อยก็ได้จับปลากันนะผม ไปหากินน้ำกินท่า <laughs> งานนักเลย โอ้ยามันหลกกับผมครับ ไปไหนจ๊ะ กระโดดน้ำห้วยนี่ <laughs> น้ำบดหมอมดแรงกันเนาะ ปลานินครับผมไหนจ๊ะ อือหือ มีตัวซ้ำเนี่ยเนาะแต่จะกี่หลายกี่หน่อย จะกี่หลายกี่หน่อยเคยดูดู แต่เราสองตัวเลย
ได้อะไรมันวิ่งกันไม้ขาวๆที่หน่อย
อ่ามีแต่ปลานินครับบอนี่ ทีมงานเริ่มทยอยลงไปจับช่วยกันจับปลาแล้วครับผม บอนี่ผมคือจะไม่ได้ลงแล้วพี่น้องเลย ที่โคนขักแท้
ดอก
โอ้เจอช่อนใหญ่แล้วครับผม นู่นนู่น ปันดีกำลังไปจัดการครับ ช่อนใช่ไหมไม่ใช่ดุกนะ อู้โอ้โหย โอ้ยโอ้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  อุ้ยเป็นโลไหมถึงไหม ว้าว ว้าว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  เอาไปไหนจ๊ะ ได้มาแล้วตัวใหญ่ที่สุดในหนอง เจ้าหนองเลยนะนี่ ทำไมกินแก๊กฮวยกันเหรอเมื่อกี้โอ้ย แก๊กฮวยแก๊กฮวยกับพี่น้องน้ำแก๊กฮวย เอาไปไหน มกเลยไหม เอาก็ค่อยโยนกันมาเรื่อยๆครับผมครับ โอ้ยป่ามันอยู่ในป่ายาเลยครับพี่น้องเอ้ยมันเอาลำบาก เหนื่อยเลยครับผมทีมงานผมวันนี้ พี่น้องมันปอนอยากออกคลิปกับผมแต่ว่ายังไม่ได้ซีนเลยวันนี้โอ้ยังไม่ออกซีนเลยโอ้มัวแต่วิ่ง ซื้อของให้เขาอยู่ครับ อ่าวันนี้ไม่ลงบ่อเนี่ย เห็นป่าไม่ไหลไม่ลงกันเนาะ อุ้ยผมหมอใหญ่ โอ้ยหลาบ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 ปลาหมอครับ นี่เดี๋ยวโยนไปไว้ก็ทุ่งนาก่อนแล้วค่อยอุ้ยนี่ต่ำมือ อืม อาวุธครบมือจริงๆปลาหมอนี่ โยนขึ้นมาเรื่อยๆครับผมปลาหมอปลาช่อน อืมปลาช่อนอีกตัวนึง อืม ถึงปลาไม่ชุมก็พอได้กินคือเก่าแล้วครับปลานิลก็ได้อยู่ จัก อ่าหกโลนี่ถึงอยู่เนาะ เอ้ย นี่น้องวี รับช่วงต่อครับ อ่ะวางไว้ก่อนนะวางไว้ครับ <laughs> ว้าวเจ้าวางตัวที่สองครับปลาช่อนใหญ่มาโยนมันเลยก็ได้จ้ะ อุ้ยนอกหัวแล้วมั้ง <laughs> โอ้ยหาเจอจนไหนครับปลาช่อนมันอยู่สูงครับผมหายากยาก็ลก ว้าวโอเคครับ ปลาช่อนจับปลาช่อน <laughs> สองตัวกับโยนขึ้นมาเมื่อกี้ พอมีปลาอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยแต่มันหายากนี่แหละคือว่ามันดูมันอยู่ดูนี่มันขึ้นมาจนถึงนี่ คนก็หมดแรงแล้วบัดนี้ โอ้ยพี่น้องปลาช่อนใหญ่เจ้าวังตัวที่สาม นะบอดไปคนเจอครับผม นี่ตอนแรกก็จะไม่คนหาแล้วนะตรงนี้นู่นน่ะโอ้โหเอาเอา โยนมาเลยจ้า มือใหญ่สุดตัวนี้ใหญ่สุดเลย โยนแล้วครับมาเลยครับ ตับแตก โอ้โหตัวนี้ใหญ่สุดใหญ่สุดใหญ่สุด เจ้าวางเลยตัวนี้โลกว่าเลยนี่ เอ้ยอ้วนตับ โอ้ใหญ่จริงตัวนี้ เอ้ยนี่ ว้าวว้าว โอ้ยได้แต่รุ่นนี้เนาะ ใส่ถุงก็ได้เด้อจ้าตัวนี้ <laughs> อู้ใหญ่ไปเลยครับสุดยอดเลยตัวนี้ โลกัว อุ้ยหาแม้เกือบหามันไม่เจอน่ะ เกือบจะถอดใจเลยน่ะ ตัวตะเขียวเนาะ ดีนะน่ะบอดไปหาซ้ำเนาะตรงนั้นเนาะ อ่า โอ้แสดงว่าถ้าขยันทางป่านี่จะได้ไปช่อนใหญ่ได้นี่ เอาแล้วมีพลังแล้วที่นี่นะบอสพลังมาแล้ว <laughs> พลังกำลังใจมาแล้ว โอ้ยตอนแรกหมดแรงเนาะท้อเลยเนาะ อ๋อไปกินข้าวมาได้เมื่อกี้ เติมพลังมาแล้วมาที่นี่เจอกันครับยกสอง เอาครับพี่น้องยังไม่ยอมแพ้ครับผม ตอนแรกเชิงท่อกันแล้วครับ แต่จับไปจับมาก็จะพอได้กินอยู่เลยครับนี่ ครับ อันนี้กับ พอได้อยู่คือเก่าละ ถึงจะไม่หลายอย่างที่คิดแต่ก็พอได้ โอ้อะไรกระเด็นออก <laughs> บรรยากาศกับสนุกสนานอยู่คือเก่ากับผมเรียกเซลกันขามฟัง ไปมาไปมานุ่น แก๊งใหญ่อยู่นุ่นครับผมครับ <laughs> แก๊งปาร์ตี้ครับผมตึง นี่เสียเราะครับผมครับเสียเราะ สนุกสนาน เดี๋ยวผมขออนุญาตไม่ได้ลงครับวันนี้ ไม่ไหวจริงๆ หมดแล้วพี่น้องขึ้นแล้วครับผม
สุดท้ายแล้วเนี่ย
เออสุดท้ายแล้วปลานินปลานินโอ้พอได้กินอยู่ดอกเนาะ ก้อยไปลาบปลานินกัน ครับไปไปพี่น้องเก็บของ บรรยากาศทีมงาน โอ้ยทีมงานนี้ โอ้โหนี่เชฟนุอีกแล้วครับผมครับ ช่วงนี้เขาเอาดีด้านเชฟ ว้าว
ด่านเชฟก็ด่านชง
ว้าวว้าว เป็นตาแซ่บ ปลาเผาปลาย่าง
ด่านเชฟก็ด่านชง
โอ้นี่ไงผลงานรวม โอ้
นี่ครับ
ว้าว
เดี๋ยวมันก็ขึ้นอีก
จะน้ำก็ไหลลงเรื่อยๆเอาหนังไงก็โยนกันมาเรื่อยๆกับผมครับ เอาไม่หมดเนาะปลาเนาะไม่งั้นกี่คนมันหลาย จ้ะ อี โอ้โห นี่แค่ส่วนหนึ่งใช่ไหมจ๊ะ นี่แค่ส่วนหนึ่งเนาะนี่ครับ ลุงแมวอยากเป็นพระเอก
เป็นพระเอก
<laughs> สุดยอด
หลายเลย
<laughs>
ไม่รู้
เสมือนยัง
มันนั่นเลยแหละ
วัดดวงดู
อ๋อ
ทำกินก็นี่เลยไหมล่ะ
อะไรต้องสมบัติจังเชื่อม
ทีมงานบรรยากาศม่วนๆทีมงานหมู่แปดครับผมครับ สนุกสนานเหมือนเดิมนะครับล้างในล้างตัวเก็บของเตรียมกลับกันครับค่ำแล้วสี่โมงเย็นแล้วครับผมเอาส้นเหนื่อยเลยงานนี่ พรุ่งนี้ไปดักหนูกันนะบอดต่อครับผมนะบอด confirm แล้ว นะครับจะพาไปดักหนูพี่น้องเอ้ยยอดเลยรอดูคลิปหน้า สนุกแน่นอนครับ
นี่บาย ครับ
จ้านะโอเคสี่โมงเช้าออก
เช้าตื่นไหม
นั่นเดี๋ยวอย่าอย่าอย่านักไหลด้วยคืนนี่ กว่ากว่าจะนักขึ้นนี่แหละพี่น้องเอ้ยคืนเข้าดาวได้นะครับ จะกี่ยังไงล่ะพรุ่งนี้เช้ายังไงก็ไหวแล้วเนาะอย่านักไหลเด้อที่ได้ไปดักหนูกันได้ เอาละพี่น้องคลิปนี้บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้ากับผมกับทีมงานนะทีมงานหมู่แปดเนาะเดี๋ยวเจอกันเรื่อยๆเลยครับพี่น้องสูบบ่อสูบปลาหาปลาหาหนูครับผม เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ